อ่าพ่อครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมดูเราอยู่กับกล่องอะไรระเบิดก็ไม่รู้นะครับมันระเบิดปุ้มเนี่ย
อ่าพี่ภูสวัสดีคุณผู้ชมหรือยัง
สวัสดีครับผมตัวผมจะอยู่ที่ใด ตรงล่างจะเป็น ที่ผมก็กลับมาที่ว่าแบบนี้แล้วผมจะมาที่เมื่อกี้ของอะไรก็แม่จ๋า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 
อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อากาศค่อนข้างสบายไหมเด็กๆก็หนาวไหมอากาศหนาวไหมพี่ฟู
ไม่หนาว
ไม่หนาวมากเท่าไหร่นะครับอากาศเย็นๆนะครับวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกัน
ไม่มันอุ่นมากเลย
มันอุ่นมากก็เลยใส่เสื้อหนาวกันพี่ฟูใส่เสื้อหนาวสบายไหม
มันอุ่นมันอุ่นแล้วจะ
สบายมากผมก็เลย
พี่ก้อน
ใส่เสื้อกันหนาว
พี่ก้อนใส่เสื้อหนาวสบายไหม
ผมผมก็อยู่ผมก็อยู่บนเรือฟองใช่ไหมแล้วก็อุ่นมากเลย
อ่า โอ้นะครับวันนี้อากาศช่วงนี้อากาศหนาวๆเนาะอากาศเย็นๆเราก็มามีกล่องอะไรก็
กล่องระเบิดเวลา
เรา
เอ้ยกล่องอะไรก็ไม่รู้นะครับเราจะมารีวิววันนี้ว่าว่าเราซื้อเรามีอะไรจะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
อุ้ยของเล่นหรือของ
ผมขออนุญาตแกะกล่องเองนะพี่พ่อแกะเองนะ
มันของเล่นหรือของอะไรเนี่ยผม
เออมาลุ้น
มัน
จะไม่รู้เลย
กันดูครับ
อันตรายครับให้เล่นเหมือนกันเลยนะครับ
กรรไกรห้ามเล่นเพราะว่ามันจะอันตะ
มันจะแทงแทงขาเรา
บาย
นั่นแหละพี่ฟูเป็นคนเตือนนะครับเด็กๆอย่าเล่นนะครับกรรไกรเนี่ยมันจะอันตรายนะครับตัดไปก็เป็นแผลได้ พ่อแกะแล้วนะเดี๋ยวพ่อตัดเสร็จแล้วก็ให้พี่
อ่ะ ไม่ มันไม่ได้เป็นแผลหรอกบาดเจ็บสาหัสเลยแหละ
ครับอ่าพ่อแกะแล้วก็ให้พี่ปูกับพี่ก้อนเป็นคนเปิดนะครับว่ามันคืออะไร
วัด ไปดูกันเลยไปดูกันเลยอะไรเนี่ย
อ้าว อะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยชาวรัสเซีย
อะไรเนี่ยรู้สึก
อะไรนะครับ
ชาว
รู้สึก
เปิด
รัสเซีย
มันแข็งแข็งอ่ะ
อ่าเปิดมาพี่ปูแกะออกมา มันคืออะไรนะครับคุณผู้ชมหนึ่งสองสาม
อ๋อ
ว้า
มาม่า
มาม่ามันเผ็ดมากเลย
เป็น box set มาม่าเผ็ด Super Ghost Pepper แล้วก็บวกกับโคล่ามีสวยนะครับเป็นกล่องสวยไหมพี่ฟู
สวยอ้วน
โอ้มีเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะแกะให้ดูนะครับ
อู้
เป็นมาม่าเผ็ดที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับเป็นแล้วก็เป็นโลโก้เป็น box set สวยงามครับ
อู้หนึ่งล้าน
สวยงามมาก
เผ็ดมาก
ให้คุณผู้ชมดูชัดๆเนาะ
เผ็ดหนึ่งแสนเลยครับทุกคนเผ็ดหนึ่งแสน้เลยนะครับ
กล่อง โอ กล่อง ดูกล่องครับคุณผู้ชมให้ดูกล่องชัดๆสวยงามครับดูเป็นแบบพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็ข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวพ่อขอแกะแล้วพี่ฟู
ครับ
แกะดูนิดนึงครับเรา
พ่ออย่าเพิ่งแก่อย่าเพิ่งแก่เพิ่งต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินดูว่ามาม่ามันจะเผ็ดไหม
โอ
พี่ฟูอยากกินนะคะพี่ฟูอยาก
้ อยากกินอยากกินตอบพี่ฟูอยากกินเดี๋ยวพ่อจะทำให้พ่อจะแกะดูข้างในก่อนว่ามีอะไรบ้างอ่ะเปิดมาดูทีละชิ้น
วู้ กล่องขาวนะทุกคนกล่องขาวไม่มีอะไรเลยนะคะ
เปิดมาไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ ดึงขึ้นมาเป็นยังไงนะดึงขึ้นมาเหรอ
อุ้ย ครับ
เปิดตรงนี้มาโอ้โห
โอ้โห
ว้าวโคลิเซียว
ประกอบไปด้วย
โค้ก
มีมาม่าเผ็ดหนึ่ง
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่
หนึ่งอันแล้วก็มี
โอ้ยโค้กนะครับ
มีโค้กด้วย
เดี๋ยวเขาได้แล้วก็กินนอนนอนนอน
อย่าเขย่าเขย่าอย่าเขย่า
มีสองอย่างนะครับก็คือ ผมยังไม่รู้เลยว่าโค้ก เผ็ดเหรอมันจะเป็นยังไงโค้กเผ็ดด้วยอะดูดิโค้กเผ็ด
ขอดูดิ เผ็ดหนึ่งแสนนะทุกคนอันนี้
อ่ะพี่ฟูบอกว่าเดี๋ยวเรามาชมการกินกันบอกคุณผู้ชมแบบเมื่อกี้อีกทีนึงว่าเราจะมาชมว่าเราจะกินกันยังไง
นะครับแล้ว
แล้วเราไปดูว่าเราจะคิดว่ามันจะเผ็ดไหม
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปทำมาม่าก่อนแล้วเราก็มาเตรียมดูนะว่าเราจะเผ็ดยังไงเนาะพี่ฟูเนาะ
นะครับผม โอเคครัับ
โอเคคร บเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
นี่เราก็จะมากินกันแล้วนะครับผม
ตอนนี้เราได้ปรุงเสร็จแล้วแหละมาม่าเผ็ดดูโอ้ดูดิสีดำอ่ะพี่ฟู
โอเก็บมาละ สีดำเหมือนมากเลย
แล้วก็แล้วก็มีน้ำนะครับผมต้องบอกบอกว่าอาหารมาม่านี่ค่อนข้างเผ็ดผมก็เตรียมนมนะครับสำหรับเด็กๆเผื่อเขาจะลองชิมนะฮะ
ตอนนี้ครับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งหมื่นเลยนะครับทุกคน
อ่ะ
ตอนนั้นก็สิบชั่วโมงแล้วครับ
ขออนุญาตเปิดขออนุญาตเปิดน้ำเนาะเปิดเปิดน้ำโค้กเปิดน้ำนี่เนาะเปิดน้ำเนาะ
ดูเกมกำลังจะเสร็จแล้ว
ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแบ่งใส่แก้วเล็กๆให้เด็กๆด้วยนะ
โอ้
โอ้ยซ่าซ่านะครับเสียงซ่าซ่า
ย เสียง เสียงตุ๊กตุ๊ก
เซฟเทน้ำลงไปนะครับ
อุ้ยสีดำอ่ะ
อ๋อมันก็โค้กธรรมดาไม่ใช่เหรอ
เหมือนน้ำ เหมือนน้ำโค้กเลยนะ
ธรรมดาไม่ใช่เหรอ
แต่กลิ่นมันแบบมันกลิ่นมันเผ็ดอ่ะเอาผมไม่กล้าผมลองใส่ให้เด็กๆนิดๆนะครับลองชิมดูเอาสักนิดๆก็พออ่ะนี่ของพี่ก้อนนะครับของพี่ฟู
อืม อืมอยากใส่เยอะๆจังอ่ะ อยากใส่เยอะๆ
พี่ฟูลองดูพี่ฟูลองดูก่อนมันไม่ธรรมดานะ เผ็ดไหมล่ะลูก อ่าเผ็ดเลยเหรอเผ็ดเหรอเผ็ดเหรอเอ้ย น้องน้องน้องบอกแล้วว่า
ทุกคนกินนะผมไอเลย
เห็นไหมมันเผ็ดใช่ไหมพี่ฟูกินไหมไม่เอาแล้วใช่ไหม เผ็ดไหมพี่ฟู
เอาเปล่า
อ๋อมีน้ำแข็งด้วยเอาน้ำแข็งมาใส่เอาไหม เผ็ดยังเผ็ดอยู่เหรอเผ็ดไหม อุ้ยดูกินดิพี่ก้อนเผ็ดไหมเอานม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  กล้ากินแล้วกล้ากินอันนี้ไหมอ่าพี่ปอกแกะให้อ่ากินนมกินนม
มันจะแบบ
น้ำแค่น้ำอึกเดียวเนี่ยน้ำอึกเดียวนะครับ ผมยังไม่ได้กินนะผมให้เด็กๆกินพี่ฟูเป็นไงเผ็ดไหม
เขาเขาเขาทำไมอ่ะ
มันจะแบบ
มัน ก็มันเป็น
แสบคอมากอ่ะ
มันเป็นโค้กเผ็ดไงลูกเผ็ดใช่ไหมเผ็ดมากไหมลูก
พ่อเหลือเอาคนธรรมดาจัง
อันนี้มันเป็นโค้กเผ็ดไงโค้กธรรมดาเดี๋ยวค่อยซื้อมากินเอากินจะกินมิจะกินนี้ไหมกล้ากินไหม
กิน
เส้นเส้นเดียวนะเส้นเส้นเดียวนะให้กินเส้นเดียวนะ โอ๊ย
อืม
กินดู เผ็ดไม่รู้ถ้าไม่เผ็ดถ้าเผ็ดก็ทายมาถ้าเผ็ดก็ทายมาเผ็ดไหม
ขอลองกินหน่อย
กินเส้นหนึ่งอ่ะพี่ฟูพี่ก้อน พี่ฟูเนี่ยหยิบทิชชู่ให้พ่อหน่อยหยิบทิชชู่ให้พ่อหน่อย ไหวไหมไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเอามาหยิบหยิบเผื่อเผื่อด้วยหยิบมาเผื่อด้วยหยิบทิชชู่มาเผื่อด้วย
โอ้ยมะเขือเหรอ
ไหนไหนไหนเออ เป็นยังไงพี่ฟูเผ็ดไหมเผ็ดมากเลยใช่ไหม
รู้สึกแบบ มันจะแสบคอเลยอะ
เผ็ดไหมพี่ฟูเผ็ดไหม เผ็ดมากเลยใช่ไหม
ถ้าใครไม่มีน้ำอ่ะ
กินไหมไม่กล้ากินแล้วใช่ไหม
แต่เอาน้ำเปล่าอ่ะ
เอาน้ำเปล่าไปเอาน้ำเปล่ามาไปเอาน้ำเปล่าพี่ไปเอาน้ำเปล่า
ไปเอาน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่ามา
เร็ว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 
เอาเอาน้ำเอาน้ำนี่เทออกเอาน้ำนี่เทออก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 เทน้ำเปล่าหน่อย
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
พี่ฟูเผ็ดมากพี่ฟูเผ็ดมากแล้วครับตอนนี้พี่ฟูเผ็ดมากแล้วนะครับผมอ่าน้ำเปล่า
ตอนนี้ผมจะมากินแล้วนะครับผมหายผัดแล้ว
เอาน้ำเปล่าอ่าพี่อ่าพี่ฟูกินน้ำเปล่า
ตอนนี้ผมจะกินให้ทุกคนเชื่อเลยนะคะว่าผมกินคำใหญ่ให้ดูแล้ว
กินใหญ่กินคำใหญ่นะครับคำเล็กๆก็พอไปก่อน
คำแค่นี้นะ
คำเส้นๆเอานิดเดียวก่อนเอานิดเดียวก่อนลองดูก่อนลองกินนิดเดียวก่อนลองกินสักเส้นสองเส้นก่อน
นะ
เผ็ดไหมครับ
พ่อพ่ออันนี้อันนี้มันเปียกก่อนผมคนนิดนิดเดียวครับ
ทนได้ แค่นี้ไม่เห็นเผ็ดเลยอ่ะ
ไม่เผ็ดใช่ไหมอ่าได้อยู่
มันไม่ค่อยเผ็ดอ่ะมันรู้สึกไม่ค่อยเผ็ดเลยกินนิดเดียว
พี่ฟูจะกินอีกเหรอ
ไหวไหมน่ะ มันรู้สึก
กินจริงกินจริงๆอ่ะ
ผมบอกไม่ถูกนะคะผมว่ามันจะแบบผมบอกไม่ถูกอ่ะมันจะแสบลิ้นอ่ะ
พี่ฟูกินจริงๆเหรอเนี่ยพี่ฟูกินเผ็ดอ่ะผมคือผมมากินได้แต่ว่าผมผมไม่รู้ว่าลูกจะกินได้ไหมเอาเอาเผ็ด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 น้ำน้ำ เอานมไหมเอานมไหม อ่ะกินกันไปถ้าใครไม่เดี๋ยวพ่อจะจัดการเองพ่อรู้ ขออนุญาตกินอ่ะตั้งนมไว้ก่อนเด็กๆเผื่อเขาจะเผ็ด
เอามาเอานมมา
อ่ะนมนะครับไว้ทดลองเผ็ดเผ็ดไหมเผ็ดไหม
ก็จะ
ไหวไหมพี่ฟู
กินแค่นิดเดียวมันจะแบบแสบลิ้นเลยอ่ะพ่ออยากดูก็เอาคำใหญ่เลยนะ
อืม กินอีกเหรอ กินอีกเหรอ เผ็ดไหมเผ็ดใช่ไหมเผ็ดเผ็ดก็พอแล้วไม่ต้องกินก็ได้
หนึ่งทุกคนกดไลค์เยอะๆด้วยนะคะผมจะกินคำใหญ่ๆเลยนะ
อ่ะนมนี้อ่ะอ๋อ
โอเคนะครับ
เผ็ดเผ็ดใช่ไหมเผ็ดใช่ไหมเผ็ดใช่ไหม
พร้อมหรือยังทุกคนหนึ่งสองสาม
อ่าเผ็ดแล้วเผ็ดแล้วเผ็ดแล้วเอากินนมกินนมอมอมนมไหมอมนมไหมอมนมอมนม
อืม
อมไว้อมไว้อมนิดนึง อืมอมไว้อมไว้ เผ็ดไหมก่อนก่อนถ้าไม่ไหวก็พอนะอ่ะผมขอละขออนุญาตชิมชิมน้ำโค้กก่อนนะครับว่าน้ำโค้กนี่มันเป็นทำไมมันเผ็ด
อ่าเผ็ด
เป็นโค้กที่มีความเผ็ดเลยฮะรู้สึกว่ามันมีเผ็ด เผ็ดนะ
เอาไปกินให้หมดดิ
อ่าพี่ฟูไหวไหมเผ็ดไหมครับ อืมอันนี้ผมกินน้ำโค้กก่อนนะฮะ มันเป็นน้ำโค้กที่เผ็ดอ่ะเหมือนเรากินเหมือนเรากินพริกแล้วก็กินน้ำโค้กตาม กิน
ขอน้ำแข็งหน่อยเผ็ดมาก
อ่าเอาก้อนเทน้ำเข้าไป อืมเด็กเริ่มเผ็ดแล้วกินไหวไหมไม่ไหวไหมเดี๋ยวพ่อจะจัดการให้ มันเหมือนเรากินเรากินอันนี้น้ำโค้กนี่เราหนุนเรากินแล้วมันเป็นเผ็ด แต่เด็กๆนี่คงพอแล้วมั้งพอแล้วเนาะ ไหวไหม
พอแล้วยอมแล้ว
พี่ก้อนไม่เอาแล้วพี่ฟูกินไหมไม่เอาแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา จะไม่เป็นมือถือแดง
เผ็ดใช่ไหมเผ็ดเกินไปแล้วใช่ไหม อ่าเผ็ดพี่ฟูไม่กินแล้วอ่ะมาเดี๋ยวผมจะจัดการให้อารมณ์มา อ่าเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับท่านผู้ชม <coughs> ตอนนี้เด็กๆก็ไม่กล้ากินแล้วล่ะเอาน้ำเปล่าไปส่วนผมเนี่ยเองพี่ฟูนมนะกินนมให้หมด นะครับ
เราอยากกินให้หมดให้ได้อย่างเงี้ย
อ่าผมเห็นแล้วแหละว่ามันเผ็ดแต่ก็ลองให้เด็กลองชิมดูพี่ฟูก็ตอนนี้ก็ยังกินน้ำอยู่เลยนะครับอ่ะส่วนผมนะฮะก็ บอกได้เลยว่ามันเป็น มาม่าเผ็ดที่เผ็ดที่สุดในโลกแต่ว่าพี่ฟูก็กินได้ถือว่าเก่งนะฮะพี่ก้อนก็กินได้ทั้งคำหนึ่งพี่ฟูก็กินได้นิดนึง แต่เผ็ดอยู่ไหมเผ็ดอยู่ไหม เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่อ่ะ
ไม่เผ็ดแล้วครับทุกคน
อ่าเผ็ดอยู่ อ่ะกินนมกินนมไว้เอาอมปากอมอมอม อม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 ไว้
เออ
พี่ก้อนก็เผ็ดพี่ฟูก็เผ็ดอยู่ก็กินแล้วอมลิ้นอมไว้ในปากเอออมไว้ในปากอะไรอมอม
เออ
อมปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะมันจะหายเผ็ด
เออ
นะครับส่วนผมก็จะกินให้ดูนะฮะคุณผู้ชม เอาไปเอาไปเก็บตรงนู้นเอาเอาเอาทิชชู่มาให้พ่อหน่อยห่อไว้ นะครับอ่าคุณผู้ชมดูสิกว่าจะเริ่มกินนะฮะเด็กๆก็เผ็ดกันยกใหญ่ละ เอาละครับผมจะชิมให้ดู มาม่าเผ็ดนะครับกินคนเดียวให้ดูว่าทั้งจานเด็กๆกินน้ำเข้าไปใหญ่แล้วผมยังไม่กินเลย ขออนุญาตชิมมาม่านะฮะว่าเป็นยังไงว่ามันเผ็ดขนาดไหนนะฮะ อืม
โอ้
เผ็ดจริงๆ
ลองกินให้แบบเยอะเลย แบบกินให้หมดถ้วยแล้ว แล้วพักเวลาไม่ต้องกินน้ำได้ไหม เผ็ด
ดีขึ้นยังพี่ฟู
ผมดีขึ้นแล้ว ผมแสบแค่ลิ้นแล้วก็ปาก
เออ เผ็ดจริงๆ ตอนนี้ผมเริ่มร้อนในปากแล้วฮะ
พี่ฟูกินนมหมดแล้วยัง จะเอานมมาอีกดีกว่า
ดีขึ้นหรือยังพี่ฟูดีขึ้นแล้วนะ
เราก็แค่แสบแค่ลิ้นก็ปาก
ผมก็กินก็กินกินก็กิน
เผ็ดจริงๆฮะ
พี่ฟูจะกินน้ำหรอ
แต่ว่า แต่ว่าน้ำมันช่วยนะฮะกินแล้วมันเหมือนแบบ อ่า
ที่เป็น แดงๆจัง ที่เป็นแดงๆอ่ะ
มาลองกินหน่อย จะลองกินกับโฟมนี่แหละ จะเชื่อพ่อดีไหมลองกินดู
อยากเอาอยากเอา อยากเอา
ก็จะเตรียมนมมาแล้วอันนี้ช่วย
แดงจังอ่ะ
ฮะ
เยอะ
เอาแดงๆอ่ะ
อยู่ตู้เย็นเลย
ๆมา ตอนนี้ผมจะกิน คำสุดท้ายให้หมดเลยนะครับผม
แดงจังอ่ะชอบกินกินแดงๆอ่ะ
อยู่ในอยู่ในตู้เย็นไง
ตอนนี้ผมจะกินให้หมดเลยนะ
ขวดแดงๆพ่อ
โอเค อย่าลืม กดไลค์ด้วยนะถ้าผมกินแล้ว หนึ่ง สอง สาม
เริ่มเผ็ดแล้วฮะ ก้อนไหวไหมเผ็ดนะเผ็ดมากนะก้อน อืม โอ้ย ก้อนไหวเหรอเผ็ดนะเนี่ย
ไปเอาขนมมาก่อนไปเอาขนม
พ่อไม่แกะเร็ว
อ่า ก้อนไหวไหมก้อน โอ้เผ็ดจริงๆ หมดครับ หมดจริงๆ เผ็ดมากไหมก้อน
โอ้
กินน้ำโค้กไหม
นี่ผมก็ซื้อมาที่แบบ อะไรอ่ะ
อะไรครับ
นี่ที่แล้วก็เกิดซื้อมานะครับ มันจะเป็นมันจะเป็นช็อกโกแลตนะครับ
ผมกินหมดแล้วนะฮะพี่ก้อนไปห้องน้ำแล้วสงสัยไม่ไหวนะฮะ เผ็ดใช่ไหมฮะ
น้ำตาไหลเลยครับทุกคน
ก้อนก็น้ำตาไหลผมก็น้ำตาไหล ก้อนหยิบนม ไม่พ่อขวดนึง นมเปรี้ยว
เจ้าจะไปขอรถที่ยังอีกสองร้อยสองร้อยเงินเจอร่วง
อ่าเผ็ดจริงๆก้อน หนักเลยคราวนี้มากินเยอะอันนี้ของจริงเผ็ดมาก อ่า เผ็ดแบบน้ำตาไหลเลยนะฮะ ก้อนไหวไหม เออ พี่ภูดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
โอเคแล้วครับ พ่อเขาหายเผ็ดแล้ว
ดีแล้วครับ
ต้องกินต้องกินช็อกโกแลตแล้วมันจะหายเผ็ดนะครับ
พี่ภูกินช็อกโกแลตหายเผ็ดแล้ว เราสองคนยังไม่หายเผ็ดเลยก็เอาช็อกโกแลตมากินไหม
ครับครับครับ
เออ เผ็ดจริงๆ อ่ะก้อน
เอาแกก่อน
อร่อยมากครับพ่อ
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยมาก ระเบิดระเบิดตู้เย็นกินมืออย่างนี้
ปิดตู้เย็นปิดตู้เย็นให้หน่อย ตอนนี้ก็คือซึมซับของบรรยากาศของความเผ็ดนะครับก็ เผ็ดจริงๆมันเผ็ดมันมันเผ็ดติดลิ้นนะฮะ
พ่อครับ หามาบ้าหามาบ้ากิน
แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าพี่ก้อนกับพี่ฟูก็กล้ากินเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย พี่ก้อนก็กินได้ นะครับก็กล้ากินเผ็ด มันเผ็ดมากๆนะฮะมันเป็น ผมยังน้ำตาไหลเลยน้ำตาซึมอยู่เลยเนี่ยน้ำตาไหลเลย กินนมไปแล้ว
หมดทุกอย่างแล้วครับคุณผู้ชม บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายคุณผู้ชม
โอเค
บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายพี่ฟูพี่ก้อนไหวไหมเนี่ยบ๊ายบายนะครับพี่ก้อนก็เริ่มไม่ไหวแล้ว อ่า